สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกับเรานะครับผมโฟฟัน
Today Ranking ย่าเย่เย่
แรงเก่งอา อา อา อา
ไปตายให้นอนแดกไป
วันนี้เรากลับมากับรูปแบบใหม่
ที่สนุกสนานเข้มข้นมั่วซั่วลามกจกกระเป็ดเซ็กหมูยิ่งกว่าเดิม
กับความจังไรของไอ้แจ็ค
กับฉากตายของหัวหน้าเซนไตคุณมอส
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าไปอันดับที่4ของผมแจ็คผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมแจ็คครับ
รับไปเต็มๆฮะ
ตอนนั้นเลยองค์กรเดดดาร์กเนี่ยเข้าบุกที่ฐานของโกกุนไฟไงแล้วตอนนั้นในโกกุนไฟเนี่ยเข้าไปที่ฐานของเดดดาร์กด้วยไง
ทำไมอ่ะ
เขาเข้าไปตะลุยด่านเพราะว่าเดดดาร์กเนี่ยเขามีเกมสนุกให้เล่นแล้วพอไปเห็นหัวหน้าองค์กรเนี่ยหัวหน้าองค์กรเนี่ยไม่ยอมไม่นอนมันเห็นตัวตนของกูได้ยังไงเขาก็เลยขยายร่างใหญ่ออกมาโกกุนไฟเนี่ยไม่ยอมไม่นอน
ทำไม
เขาก็เลยเรียกโกกุนโรโบเนี่ยออกมาเหมือนกัน
ครับผม
เลยแล้วก็ดาบขึ้นมานะฟาดเข้าไปที่เอวหลังขาดว่ะ
ลอยออกมาเลย
แล้วลอยไปลอยมาเนี่ยทำให้โกกุนไฟรู้สึกว่าจะหวั่นเกรงเหลือเกิน
เพราะมันลอยข้ามหัวไปมาเนี่ยมันไม่ได้
แล้วก็บอกตลอดเลยว่าหนังหมา หนังหมาแล้วโกกุนไฟก็โกรธมาก
รำคาญแล้ว
แล้วโกกุนไฟเนี่ยก็เลยโยนดาบเข้าไปเล่นๆว่ะ
แล้ว
ตูม
ยังไง
ตายตายง่ายจังแล้วหลังจากนั้นเนี่ยโกกุนไฟเนี่ยก็เดินเดินไปไหนก็ไม่รู้ว่ะอันดับที่9ผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันกับผมแจ็คครับ
ยืนโง่ๆฮะ
ตอนนั้นเลยเซนกิไปบุกฐาน Power Animal ไงแล้วหลังจากนั้นไม่นานเซนกิลงไปบนพื้นโลกเนี่ยแล้วก็เอาฝนเนี่ยมาด้วยพร้อมกับฟ้าผ่าจนทำให้บ้านเมืองเนี่ยเปียกไปหมด
ครับผม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพวกกาวเรนเจอร์เนี่ยยอมไม่ได้แล้วเขาอ่ะมีดาบอยู่เล่มหนึ่ง
แล้วเขาก็เลยเอาดาบเข้าไปแทงมัน โอ๊ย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 
เซนกิก็บอกว่าจะพวกมนุษย์แล้วก็ปัดทิ้งลงไป
เพราะว่าดาบเนี่ยมันเหมือนกับไม้จิ้มฟันแหละมาทำอะไรข้าไม่ได้อยู่แล้วเอางี้เดียวว่าเรามาแนะนำชื่อทีละตัวดีกว่าเพราะเซนกิก็อยากจะรู้เหมือนกันอ่ะเขาเนี่ยก็แนะนำชื่อไปทีละคนเลยแล้วจะทำให้เซนกิเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยอยากรู้จังเลยตั้ง50ตอนแล้วกูยังไม่รู้เลยแล้วหลังจากนั้นไม่นานเนี่ย
ฮะ
Power Animal เนี่ยก็รวมตัวกัน
ครับผม
แล้วก็ตูมตาย <laughs> ยืนทะเลอะทะล่า
ตายไปซะ
ตายอย่างเดียวอันดับที่8ครับผมแจ็คผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมแจ็คครับ
แทงทะลุโฟมอะ
ตอนนั้นเลย Battlefield J เนี่ยถูกร่อรวงมาไง
โอ้โหทำไมมันต้องรอเรือด้วยคุณมอส
เพราะรอเรือนั่งอยู่บนริง
แล้วแต่คุณมอสเลย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย Battlefield J ก็เจอกับหัวหน้าองค์กรเอกอสไงเฮ้ยตายซะ
หัวหน้าองค์กรเอกอนเนี่ยก็พา Battlefield J ไปมิติไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้นึมนำไปหมดด้วยความฉลาดของ Battlefield J เนี่ยเขาเลยสามารถออกมาได้จนทำให้หัวหน้าองค์กรเอกอสเนี่ยต้องขยายร่างใหญ่แล้ว
แล้วก็ทะลุออกจากฐานไป
แล้วก็เอาโฟมเนี่ยมาทับผู้หญิงในฐาน
โอเค
แล้วก็ตายตายไปซะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องมาปะทะกับ Battlefield J แล้วแต่ว่ามันแข็งแกร่งมาก
มันใช้ลมปราณ Battlefield J เนี่ยก็เลยต้องใช้ Battlefield Robo
ครับผม
แล้ว Battlefield ก็ลอยมาแต่ว่ามันก็ไม่สามารถเข้าถึงตัวหัวหน้าได้ว่ะ
มันโดนลงไป
จนทำให้แบทเทิลฟีเวอร์โรโบเนี่ยรู้สึกว่าจะโกรธมาก
ครับผม
ก็เลยเอาดาบโง่ๆเนี่ยปาไปเล่นๆทะลุแล้วก็ตายไอชิบหายตายไปซะอันดับที่7ครับผมแจ็คผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมแจ็คครับ
เสียเวลาเดินทาง
ตอนนั้นเลยซาตานปีศาจเนี่ยได้มาบุกที่โลกแล้วไง
กินเวลาเดินทางมาเป็น15ล้านปี
แล้วตอนนั้นเนี่ยใครเนี่ยต่อสู้กับจูเรนเจอร์อยู่แต่ในทันใดนั้นเองเนี่ยซาตานสเน็กนี่ก็ได้โผล่ขึ้นมา
เป็นอะไรกับซาตานสเน็กมันไม่ใช่งู
ซาตานปีศาจเนี่ยเผากันหน้าอันใหญ่แล้วก็ปล่อยลมเหม็นๆออกมาว่ะ
อ่า โอเคผมเชื่อแล้วว่าเหม็นจริง
แล้วทำให้จูเรนเจอร์เนี่ยตายชิบหาย
อ่า
ตายไปซะแล้วหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยทุกคนเนี่ยก็เลยต้องรวมใจกันแล้วเข้าไปปลุกพวกไดโจจินแล้วก็ดราก้อนซิซ่าขึ้นมาข้างบน
อ่า เอา และหลังจากนั้นเนี่ยวันตายของมันมาถึงแล้ว
แล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็อัดไข่ซะเละเทะตายชิบหาย
แล้วซาตานปีศาจอะคุณมอส
อันนี้ไม่รู้เกี่ยวอะไรด้วยเห็นใครตายก็อยากจะตายบ้างก็เลยตายไปด้วยว่ะอันดับที่6ครับผมใจครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมใจครับ
สันมือพิฆาตนะ
ตอนนั้นเลยองค์กรทิวเนี่ยได้มีแผนลับและมันจะทำให้โลกนี้เกิดความสั่นคลอนแต่ว่ามาร์คแมนเนี่ยไม่ยอมไม่นอนเขาได้ไปบุกที่ฐานไง
ครับผม
แล้วเขาก็ได้เจอกับหัวหน้าองค์กรแต่หัวหน้าองค์กรมันหลบหนีว่ะหลบหนีมาข้างนอก
แล้วก็ต้องมาต่อสู้กับพวกมาร์คแมนละ
แต่มาร์คแมนเนี่ยมีทีเด็ดทีจริงอยู่เขาก็เลยเอาปืนใหญ่ขึ้นมานะ
ยังไง อ่า
แล้วก็ยิงไปตุ้มเดียวแต่ว่าทำอะไรหัวหน้าเซบ้าเนี่ยไม่ได้เลยต้องขยายร่างใหญ่เป็นร่างอมตะพวกมาร์คแมนเนี่ยบอกว่าแหม โชคดีจัง
ไปโชคดีอะไรคุณมอส
เขาเรียกกาแล็กซี่โลโบมาไงมันทำอะไรหัวหน้าปีศาจนี้ไม่ได้เลยเขาก็เลยแปลงร่างเป็นรถก่อนแล้วก็ม้วนตัวมากลายเป็นหุ่นนั้นแล้วก็สั่นมือขึ้นมานะแล้วก็ฟาดเข้าไปที่กลางกระบาล
ครับผม อะไรยังไง หัวหน้าสัตว์ประหลาด
ตายชิบหายตายอย่างนี้เลยแล้วหลังจากนั้นไม่นานก็ต้องล่ำลากับ ER และ ER ก็เลยบอกว่าก่อนจากกันไปเนี่ยดูดไฟออกให้หน่อย
คือมันติดดำๆนี่น่าดูดเหลือเกิน
<laughs> เลดมาก็เลยเอาปากนี่นะดูดไฟแล้วเอาลิ้นดุนไฟด้วย
โอ้โหโสโครกมาก
อันดับที่5ผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมใจครับ
เดินทะเลอร์ทะล่า
ตอนนั้นเลยเดจิแมนกำลังรับมือกับพวกสัตว์ประหลาดของพวกเวเดอร์อยู่แต่ว่าตอนนั้นพวกเวเดอร์เนี่ยได้มีราชาองค์ใหม่ก็คือไอ้อ้วน
ฉันนี่แข็งแกร่งที่สุดฉันเหมาะสมจะเป็นหัวหน้าองค์กร
แล้วก็ไล่แม่มดไฮโดเลียนไปเพราะว่าแม่มดไฮโดเลียนเนี่ยไม่สมยอมว่ะก็เลยเอาลูกน้องของแม่มดไฮโดเลียนแทนแล้วกันพวกขาวเหลือเกินแล้วหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยแม่มดไฮโดเลียนเนี่ยก็เลยบอกความลับว่าไอ้สัตว์ประหลาดตัวเนี้ยมันมีจุดอ่อนตรงไหนจนทำให้เดจิแมนเนี่ยสามารถเอาชนะกันมาได้
โอเค และหลังจากนั้นเนี่ยทำให้ไอ้อ้วนเนี่ยแม่งโกรธมากว่าเฮ้ยใครไปบอกวะ
แล้วก็ทำร้ายแม่มดไฮเดเลียนว่ะแต่ว่ามันแสบตาเหลือเกินในชิบหาย
โอ้โห จนนั้นให้เขาเนี่ยต้องออกจากฐานละ
แล้วก็ผ่านพัทยากิโลหนึ่งโพไซดอนแล้วมาจบที่ม.กรุงเทพก่อนที่จะมาเจอเดจิแมนจนทำให้เดจิแมนรู้สึกว่าจะโกรธมากมึงผ่านหลายที่เหลือเกินแล้วก็เลยเอามูแมลงในปลาใส่เละเละเป็นขี้เลย
ครับผม โอ้โห ผมว่าไอ้อ้วนเนี่ยไม่ได้ตายเพราะว่าโดนบูมแมลงนะเอดแดก
อันดับที่4ผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมใจครับ
จังหวะมันพลิกฮะ
ตอนนั้นเลยพวกองค์กรแบ็คแมกมาเนี่ยมันจับลูกเลี้ยงของผู้พันไปไง
เอา ผู้พันสำรันขั้นนี่ก็บอกว่ายอมไม่ได้ละ
เราเนี่ยต้องไปบุกฐานของไอ้พวกแบ็คแมกมาแล้วไปถึงขั้วโลกเหนือเลย
ครับผม ฮะ
แล้วก็ไปเจอกับการประลองโดยซันวันเลสเนี่ยลื่นว่ะ
วันอีเกิลพอเรื่องเสร็จเนี่ยเขาอับอายมากเพราะว่าเสื้อเขาก็สีตกว่ะ
แล้วเขาเนี่ยก็ต้องมาท้ากันเลยพอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยอเมซอนคอลเลอร์เนี่ยมันแกร่งเหลือเกิน
ผมเอียนกับฉากนี้คุณมอสมึงเอามาอีกแล้วอ่ะ
แต่ แล้วหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยอเมซอนคอลเลอร์เนี่ยอยากจะตายแล้วว่ะเขาก็เลยหยิบมีดขึ้นมานะอย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็เอาเก็บไว้ที่เดิมก่อน
เอา เราจะมาตายแบบหมาข้างถนนนี่ไม่ได้
แต่ว่าเขาต้องตายแล้วนะก็เลยหยิบมีดขึ้นมานะ
ครับผม
ยังก่อน
ผมปิดคลิปไปเถอะคุณมอสเขาไม่มีใครดูแล้ว ผมก็เบื่อ
แล้วหลังจากนั้นไม่นานเขาก็มาแทงให้ไม่ตายว่ะ
ยังไง
เขาไปหนีบรักแร้ไว้แล้วเขาก็จ้วงแทงจ้วงแทงเรื่อยๆแล้วหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยซาวันคันเนี่ยก็เลยทำความเคารพไงบอกว่าพอกับมึงแล้วกูไปที่อื่นดีกว่า
โอ้โห หลังจากนั้นเนี่ยซาวาคันก็ต้องไปช่วยลูกสาวของผู้พันละ
แล้วก็ไปเจอกับหัวหน้าองค์กรแบล็คแมกมาว่ะเป็นสมองว่ะแล้วก็บอกว่าฉันเนี่ยอึบลูกเลี้ยงของแกไปแล้ว
โอเค
แก หนังหมา
โอ้โห
ตาย <laughs> ก็อีก5
ไม่ต้องพูดมากแล้วละ
วิเนี่ยฐานจะระเบิดแล้ว
ทำไมอ่ะ
แล้วก็ซาวันคันเนี่ยก็เลยต้องรีบหนีแล้วไปเจอกับลูกสาวตัวเองว่ะเข้าไปหาลูกสาวแล้วกอดออกมาเนี่ยไปเจอกับอเมซอนคอลเลอร์ที่กำลังแทงตัวเองอยู่
ครับผม เขายังไม่เลิก
แล้วหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยลูกสาวก็ได้มองหน้าพ่อเลี้ยงแล้วบอกว่าที่บ้านมึงเจอกูแน่
ดูสายตาแล้วกันว่าใช่ลูกแท้ๆหรือเปล่า
อันดับที่3ผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมใจครับ
แพ้กางเกงในฮะ
ตอนนั้นเลยจอมราชันอสูรปีศาจเนี่ยตูม
อะไรอ่ะ
ตายไปแล้ว
มึงไม่เล่าเลยนะ หลังจากนั้นเนี่ยเซฮักเนี่ย มันไม่ยอมว่ะ
มันบอกว่าฉันเนี่ยจะมาตายเป็นหมาข้างถนนไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย เห็นอะไรแวบๆเฮ้ยกางเกงในขาวๆอ่ะ
คุณบอสซูมเข้าไป ซูมเข้าไปอีก
เฮ้ยอะไรเหลืองๆวะ ขี้แตก
คือโตเป็นสาวมันยังขี้แตกอีก
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอัศวินดำเนี่ยก็เลยโกรธมากไงและเขาเนี่ยก็เลยต้องกำจัดเซฮับให้รวดเร็วแล้วแต่ว่าโดนแทงก่อนว่ะเรียวมาก็เลยบอกพี่เฮ้ย
โอ้
พาพี่ไปอยู่ที่โขดหินแล้วบอกว่า
เราจะมาตายแบบหมาข้างถนนนี้ไม่ได้
เอะอะอะไรก็หมาตลอดขึ้นมาแล้วทุกคนเนี่ยก็รวมตัวกันทั้งหมด6คนแล้วก็บอกว่า ตายซะไอเซฮับ แล้วก็กำจัดเซฮับไป ตายไอชิบหาย
ตายง่ายๆเลย
แล้วไม่มีร่างใหญ่ด้วย
ทุก
อันดับที่2ผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมใจครับ
กลางกระบาลฮะ
ตอนนั้นเลยหัวหน้าองค์กรเท้าสั้น
มันชื่ออะไรชื่อเท้าสั้น โอเค
เขาเลยบอกว่าเขาเนี่ยเป็นอมตะแล้วตอน
เพราะว่าฉันเนี่ยดูดพลังงานทุกคนมาละ
แล้วก็เฮ้ยฮาริเคนเจอร์มาเลย
ยังไง
ต้องรีบหนีแล้วเขาเลยขยายร่างตัวใหญ่แล้วก็จะเอาธนูเนี่ยไปยิงที่น้ำทะเลไงพอยิงเสร็จปุ๊บ
แล้ว
น้ำทะเลเนี่ยกลายเป็นวองโฮ
แบ็คโฮคุณมอสมึงวงโฮอะไรมาจากไหนเนี่ย
แล้วทำให้ฮาริเคนเจอร์เนี่ยสู้จะหวาดกลัวมากแล้วเขาหัวเราะไง <laughs> ตายว่ะ
ยังไงมันตายได้ไงอ่ะ
ภาพช้าอีกรอบหนึ่งเขาโดนเอาไม้จิ้มฟันเนี่ยทิ่มไปที่กลางกระบาล
ฮะ อย่างนั้นเลย
โดนเซลล์สมองและนิวเคลียสทำให้เขาเนี่ยตายแล้วก็ตกน้ำทะเลไปอันดับที่1ครับผมคุณแจ๊คครับอ่ะเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นขบวนการไหน
โอ้
เป็นใครก็คือ
หนูกัดตาย
ตอนนั้นเลยหัวหน้าองค์กรแคมได้จับเมียน้อยแล้วก็ลูกสาวอีก100 คนเนี่ยเข้าไปอยู่ในรถของมินิคูเปอร์
มึงอัดเข้าไปได้ไงวะ
รถตู้คอนเทนเนอร์แล้วหลังจากนั้นไม่นานก็จับด็อกเตอร์กับโคเวอร์คิงเนี่ยไปด้วยแต่ว่า
ครับ ครับผม
V3 เนี่ยไม่ยอมแน่นอน
เขาชื่อบิ๊กวันคุณบอส
บิ๊กวันเนี่ยก็เลยเอาท่อแอร์เนี่ยเข้าไปเสียบที่ใต้รถแล้วก็ชิบหายแล้วอะไรก็ไม่รู้เย็นๆ
ครับผม หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็เลยบอกว่าเฮ้ยเอาเทปใส่เอาพลาสติกใส่มาพันตัวเร็ว
แล้วก็ออกมาเป็นอะไรไม่รู้พันไปหมดเลยว่ะมึงก็ไปลอกออกเองแล้วกันแล้วหลังจากนั้นไม่นานหัวหน้าองค์กรแคมเนี่ยไม่ยอมไม่นอนเขาก็คือมนุษย์เงินนี่เองต่อสู้กันไปกันมาแม่งล้วงว่ะแม่งหื่น
ครับผม โอเค เขาเห็นว่าฮาร์ดควีนเนี่ยมันแห้งมานานแล้ว
แล้วก็บิ๊กวันมาว่ะ
อ้าว
ชิบหายแล้วเอาบิ๊กบอมเบอร์เนี่ยเขาไปยิงมาหนูรอยมากัดคอตายหัวหน้าองค์กรโดนหนูกัดตายว่ะอะไรวะเนี่ยทุกคนเนี่ยก็เลยมายืมท่ามกลางพระที่เจ้าอัสดงแล้วบอกว่าพวกเราเนี่ยจะใช้น้ำมันลิตรเดียววิ่งรอบโลก
โอเคแต่คุณบอสเนี่ยขอมาเม็ดหนึ่งวิ่งรอบโลกว่ะ ตึกเก้า
มึงไม่บอกห้องไปด้วยล่ะดีกว่าก็เป็นไงกันบ้างในสำหรับเซียวมันดาบฉากตายของหัวหน้าองค์กรสุดโง่
ถ้าเกิดใครชื่นชอบก็กดไลค์กด Subscribe พวกเราได้นะ
ครับ
ถ้าเกิดใครไม่ชื่นชอบเนี่ยผมว่าน่าจะมีเยอะพอสมควรเลย
dislike spam กันไป
โอ้โหคลิปนี้นะเตรียมตัวโดน dislike เยอะแน่นอนแล้วถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่
Facebook Fanpage 4offun Studio ของเรานี่นะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบแล้วทำไมคุณแจ๊คถึงไม่ตอบเขา
ว่าผมเนี่ยต้องอยู่กับตัวเองเพราะผมจะบวชละ แล้วคุณมอสเนี่ยก็อย่าลืมใส่ซองผมแล้วกันทุกคนเนี่ยร่วมกันใส่ซองออนไลน์มาได้ วันนี้ก็ไม่มีฝากละ
ขอตัวลาแต่ไปเท่านี้
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายผมเย้ โอ๊ย
もしもこの命差し出して君の夢守れるなら何も惜しくはないのさ。